พาไปดูในเรื่องของการศึกษากันต่อค่ะ โดยสภาการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดยะลานะคะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งกลไกสำคัญ ในการขับเคลื่อนการช่วยเหลือเด็กยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดยะลา จากการบูรณาการทำงานร่วมกันจากหลายภาคส่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมค่ะ เพื่อที่จะให้เกิดการบูรณาการร่วมกัน แล้วก็เพื่อที่จะให้น้องๆเยาวชนนะคะในพื้นที่ได้มีการศึกษาคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้นค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ รับชมได้จากก้าวหน้าก้าวไกลไปกับอบจ.ยะลาวันนี้ค่ะ
ยะลาทุกท่านเราพร้อมใจกันพัฒนาก้าวไกล ประชาชนนั้นต้องมาก่อน ความทุกข์เดือดร้อนจะต้องผ่อน
เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับสภาการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดยะลา พร้อมด้วยคณะกรรมการการดำเนินงานขับเคลื่อนช่วยเหลือ ฟื้นฟู ดูแลและพัฒนาเด็กและเยาวชนที่ยากจน หรือด้อยโอกาสในพื้นที่ โดยมีอบจ.ยะลาเป็นหน่วยงานหลัก พร้อมภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ร่วมขับเคลื่อนให้น้องๆได้รับโอกาสทางการศึกษา ทั้งในระบบและการประกอบอาชีพ พร้อมเปิดตัวกองทุนเพื่อเด็กยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาจังหวัดยะลา สนับสนุนเป็นทุนในการช่วยเหลือและต่อยอดโครงการ จากการระดมทุนจากพี่น้องประชาชน เริ่มสตาร์ทรอยยิ้มเพียง 10 บาท เพื่ออนาคตที่สดใสของน้องๆ ทั้งนี้ได้พูดถึงทิศทางการดำเนินงานช่วยเหลือเด็ก เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและครอบคลุมทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดยะลา การดำเนินงานช่วยเหลือเด็กยากจนและด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดยะลาตลอดระยะเวลากว่า 3 ปี นับว่าประสบความสำเร็จ สามารถช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย เด็กปฐมวัยได้มากกว่า 4,400 คน เด็กนอกระบบการศึกษา หรือกลุ่มเสี่ยงหลุดจากระบบการศึกษามากกว่า 2,800 คน และยังมีฐานข้อมูลที่สามารถนำไปพัฒนาให้เกิดความเสมอภาคทางการศึกษาในพื้นที่ได้อีกด้วย
ทางจังหวัดนะครับต้องพยายามผลักดันเต็มที่เพื่อ ยกระดับการศึกษานะครับ จังหวัดยะลาของเรามีลูกหลานเยอะนะครับโดยเฉพาะเยาวชนต่างๆที่เกิดช่องว่างเนื่องจากสภาพทางเศรษฐกิจบ้างแล้วก็ความไม่รู้บ้างออกนอกระบบการศึกษา ที่ทางตั้งขึ้นมาสภาการศึกษาเชิงพื้นที่ นะครับเป็นองค์กรเป็นคณะกรรมการหนึ่งชุดที่มาช่วยให้การศึกษาเราดีขึ้นการศึกษาดีขึ้นก็ขับเคลื่อนก็มีการตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ ลูกๆหลานๆที่ด้อยโอกาสไม่ได้เรียนนะครับแล้วก็ ให้ทุนการศึกษากับเด็ก แล้วก็พร้อมกับส่งเสริมอาชีพการศึกษาจะสำเร็จไม่ได้ถ้าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งทำหน่วยงานเดียว เราต้องบูรณาการทั้งหมด ทั้งเรื่องของงานระบบงานงบประมาณนะครับการบริหารและก็คนบุคลากรและที่สำคัญคือเราเป็น1 ใน 4ของจังหวัดในประเทศไทยและเป็นจังหวัดแรกผมกล้ายืนยันว่าที่ เรามีสภาการศึกษาเชิงพื้นที่ เรามีกองทุนช่วยลูกหลานที่ออกนอกระบบ ผมมั่นใจว่าการศึกษาสามารถแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องทุกอย่าง
เยาวชนในพื้นที่จังหวัดยะลาที่หลุดจากระบบการศึกษาได้รับการสนับสนุนด้านอาชีพจากสิ่งที่ถนัดและสนใจจากทุนการช่วยเหลือโดยอบจ.ยะลาขับเคลื่อนให้น้องๆได้มีการต่อยอดด้านอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวเมื่อมีอาชีพก็นำมาสู่การสนับสนุนน้องๆเยาวชนเหล่านี้ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาในระบบต่อไปเพราะน้องๆเชื่อมั่นว่าการศึกษาจะสามารถสร้างโอกาสทางสังคมได้
หลังจากที่ออกจากโรงเรียนไปบางคนไปรวมกลุ่มกันในบาซาร์ค่ะหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกเป็นภาษาชาวบ้านก็คือขนำน้องๆบางคนอาจไปติดยาเสพติดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือบางทีก็อาจจะเล่นเกมจนติดเกมไปเลยก็ทำให้น้องกลุ่มที่ยังเรียนอยู่เห็นว่าอยากชวนเพื่อนๆให้มาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์อะค่ะก็ทำให้จุดประเด็นขึ้นมาว่าอยากจะชวนน้องๆเข้ามาทำอาชีพค่ะก็เริ่มจากการที่ น้องเสนอขึ้นมาว่าจะทำอาชีพอะไรก็มีการทำขนมบ้างทำน้ำขายบ้างแล้วก็มีน้องๆผู้ชายบอกว่าผมอยากทำแก้วไม้ไผ่เพราะว่ามันทำให้ เราทำเป็นของที่ระลึกก็ได้ทำเป็น ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้อะค่ะก็ทำให้เกิดขึ้นเป็นไอเดียขึ้นมาเป็นกลุ่มแก้วไม้ไผ่ขึ้นมาแล้วก็หลังจากที่เข้ามารวมกลุ่มกันก็ขยายอาชีพขึ้นไปก็ได้รับโอกาสจากกสศแล้วก็อบจค่ะที่ได้เข้ามาหนุนเสริมทำให้น้องๆได้มีอาชีพได้ขยายอาชีพมากยิ่งขึ้นก็คือเพิ่มมาเป็นกลุ่มผ้ามัดย้อมกลุ่มตัดผมชาย กลุ่ม อาชีพช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ค่ะซึ่งเป็นความถนัดของน้องๆเยาวชนผู้ชายในพื้นที่อยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นช่างเชื่อมหลังจากนั้นก็ทำให้น้องๆรู้สึกภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
การขับเคลื่อนงานสภาการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดยะลาหนึ่งในกลไกสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนเด็กผู้ด้อยโอกาสและคนทุกช่วงวัยให้ได้รับการเรียนรู้ตามความต้องการของแต่ละบุคคลนำไปสู่ความเสมอภาคทางสังคมลดความเหลื่อมล้ำและยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ดีขึ้นจากการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดยะลาโดยมีอบจ.ยะลาเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงานนอกจากนี้ประชาชนยังสามารถมีส่วนร่วมให้เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาให้ได้รับโอกาสโดยการร่วมบริจาคเข้ากองทุนเพื่อเด็กยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาจังหวัดยะลาขับเคลื่อนการศึกษาลูกหลานชาวยะลาให้ได้มีความรู้มีคุณธรรมมีอาชีพที่เหมาะสมรวมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
บจ.ยะลาทุกท่านเราพร้อมใจกันพัฒนาก้าวไกล ประชาชน